สวัสดีค่ะ อุไรฟาร์มกบนะคะ วันนี้พามาเปลี่ยนน้ำลูกออสค่ะ นี่ค่ะ น้ำเริ่มเสียแล้วค่ะ เขียวอื้อเลย จะเปลี่ยนบ่อนี้ถ่ายบ่อนี้มาใส่บ่อนี้นะคะ บ่อนี้กักน้ำไว้แล้วค่ะ <coughs> เราจะใช้สวิงตักนะคะ ตั้งกล้องก่อนเนาะ นี่ค่ะ ใช้สวิงตัก เพราะลูกออสเยอะค่ะ ใช้สวิงตักออกก่อนแล้วถึงจะปล่อยน้ำ ตักเปลี่ยนอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะลูกออสค่ะ พอมันเหลือน้อยเราถึงจะปล่อยน้ำออกนะคะ ไม่งั้นก็จะตายเยอะ เพราะมันลงทับกันอยู่ในพะแยงค่ะ ตักเปลี่ยนก่อนนะคะ ตักถ่ายไปให้เยอะๆก่อนแล้วถึงจะปล่อยน้ำออกกระชังรอง นี่ค่ะกำลังออกขาหลังนะคะ อาทิตย์หน้าก็เริ่มขึ้นน้ำแล้วค่ะ เดือนหน้าก็ได้ขายแล้วนะคะ ใครอยากได้ลูกกบโทรเข้ามาจองนะคะ ที่ศูนย์แปดสี่ สามศูนย์สอง ห้าสองห้าเจ็ด อุไรฟาร์มกบของอำเภอสังขะค่ะ บ้านโชคชัย อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ กินอาหารเก่งค่ะ ตัวใหญ่ เพาะยากค่ะ ฝนไม่ค่อยลงเลย อ้อมไปอ้อมมา เพราะลูกออสดับเปลืองน้ำนะคะ ต้องเปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์เลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกออสตัวใหญ่มาก ขาหลังออกแล้วนะคะ โอ้ย ดูสิคะ ลูกออสเยอะค่ะ นี่ค่ะ ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะ เอาไปหาน้ำใหม่ เจ้าของก็เล่นน้ำไปด้วยค่ะสนุก อากาศเย็นค่ะวันนี้พายุเข้าถึงวันที่ยี่สิบหก วันนี้มาเล่นน้ำกับ ลูกออส เดี๋ยวถ้าขึ้นน้ำ จะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ วันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อุไรฟาร์มกบค่ะ อยากได้ลูกกบโทรเข้ามาจองนะคะ สวัสดีค่ะ